ขึ้นไม่ได้หรอกนอกจากใส่โซ่น่ะ
โอ้โซ่
ถึงก็เอียงมาทางซ้ายแล้ว
โซ่ก็น่ากลัว
น่ากลัวอยู่ แต่เขาปิดเลยอ่ะ
อันนี้คืออะไรไอ้ที่เป็น
ชมวิวไง
อ๋อเป็นอโหลนั่นนะ
อืม
Na dann.
อาจารย์ โอ้เออ
เราขับกันมาตามไหล หน้าผา
ทางที่ครบสิบที่สุดเลย
ฮะ
เป็นตามที่แม่
ต้องพักหายใจจริงๆนะ เบรกก็ได้บิดเบรกมันก็ได้
Was?
เบรกเลยก็ได้
ผมไม่รีบ
Ja, เปิดประตู break break.
อ่า
มีรองเท้าดีไหม Break.
รู้สึกใส่เสื้อกันหนาวแล้วมันจะร้อนเหรอ มีกวางด้วยอีกสามกมนะระวังกวางวิ่งผ่านทาง
ได้